Blue Lock U20 World Cup 325 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า The Student Become the Master หรือแปลไทยเลยคือ จากนักเรียนผู้เป็นศิษย์กลายเป็นอาจารย์ณขณะที่การแข่งนั้นเหลือเพียงแค่1นาทีอีเอลิในตอนนี้เนี่ยก็ได้หันไปหาอิสงิ อิสงิคุงกำลังทำอะไร โดยขณะที่อิสงินั้นกำลังพาบอลขึ้นแดนหน้าคุโซที่เห็นภาพนั้นเนี่ยก็ได้เหงื่อตก เอาดี ไอหมอนี่กะทำอีกประตูในขณะที่เวลาเหลือเพียงแค่นี้เนี่ยนะ แล้วจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา และนี่ถึงเวลาในการโต้กลับของ Blue Lock Japan แล้วครับ สิ้นสุดคำพูดของโฆษกอิสงิเนี่ยก็ได้ส่งลูกให้ลิน และจากนั้นลินที่ได้รับลูกก็ได้พูดออกมา ตัวฉันไม่ได้พอใจกับมันเลยสักนิด อิสงิที่เห็นแบบนั้นก็ได้ตอบกลับ ถ้างั้นก็งัดมันออกมา ไอสัตว์ร้าย แล้วจากนั้นอิสงิกับลินก็ได้ต่อบอล1-2กันจนทั้งคู่นั้นสามารถพุ่งขึ้นแดนหน้าได้ทำให้กองหลังของไนจีเรียตอนนี้เนี่ยก็เริ่มไขว้เขว แย่แล้วพวกมันสองคนกำลังบุกขึ้นมาพร้อมกัน พวกเราถอยกลับก่อน ต้องหยุดมันให้ได้ แล้วจากนั้นอิสงิก็ได้เลือกส่งบอลต่อให้กับคาราสุ คาราสุทำให้ในตอนนี้กองหลังคนนั้นก็ได้ตกใจ อะไรวะ มันส่งให้อีกคนเหรอ และจากนั้นเสียงคาราสุก็ได้พูดออกมาชินายนี่เป็นอาจารย์ที่เข้มข้นจริงเชียว ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้ฉันเห็นซะว่านายน่ะสามารถทำอะไรได้ ไอ้ราชาปีศาจ และจากนั้นตัวของคาราสุก็ได้ส่งบอลต่อให้กับอิสงิ อิสงิที่เห็นบอลกำลังส่งมาก็ได้ตอบกลับ ลงน้ำหนักได้ไม่ธรรมดา ถ้าฉะนั้นก็ต้องส่งขึ้นไปทางนั้น แล้วอิสงิก็ได้ใช้เท้าในการส่งลูกต่อ ลูกบอลตอนนี้ตกไปหาขาของบาจิระ บาจิระที่รับลูกได้ก็ได้ตอบกลับ รับทราบ และจากนั้นบาจิระเนี่ยก็ได้วิ่งผ่านกองหลังสองคน ณ ตอนนี้คุโซเริ่มตื่นตระหนก ระวังโยอิจิ ไอหมอนั่นยังไม่สามารถทำประตูได้ในเกมนี้ เพราะฉะนั้นแล้วในแต้มสุดท้ายน่ะหมอนั่นต้องพยายามในการทำประตูนะ แต่บาจิระที่ได้ฟังเสียงนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา ไม่หรอก นายคิดผิดแล้ว ทฤษฎีแบบนั้นมันตื้นเกินไป ความเห็นแก่ตัวของพวกเราในตอนนี้ไม่ใช่แบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วการทำประตูในประตูนี้นะไม่สามารถสรุปได้ เพราะว่าถ้าเกิดอิสงิต้องการทำประตูจริง หมอนั่นมีโอกาสในการทำประตูที่ดีกว่านั้น และหมอนั่นกับลินก็ยังส่งบอล1-2กันไปมา จนสามารถบุกขึ้นมาที่แดนหน้าได้ แต่ว่าในจังหวะนี้ที่หมอนั่นส่งบอลให้กับเรา เพราะฉะนั้นแล้วนั่นก็หมายความว่าอิสงิกำลังร้องขอให้เราทำบางอย่าง แล้วฉะนั้นบาจิระก็ได้หันไปหาอิสงิที่อิสงินั้นกำลังอยู่หน้าประตู แล้วฉะนั้นอิสงิเนี่ยก็ได้ชูนิ้วโป้งลงพื้น บาจิระที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจได้ทันที รับทราบ คู่หู สิ้นสุดคำกล่าวนั้นบาจิระเลือกในการส่งลูก โดยเป็นการส่งลูกแบบ backspin ลูกบอลที่กำลังส่งไปหาอิสงีนั้น มันกำลังพุ่งลาบพื้น และเหมือนลูกบอลที่บาจิระได้ส่ง มันก็ได้พุ่งผ่านกองหลังถึง 2 คน โดยลูกส่งลูกนี้นั้นอยู่ท่ามกลางระหว่างตัวของอิโตชิลินกับอิสงี แต่ว่าทางฝั่งของลินเนี่ยถูกโอโบและเบลโลกำลังประกบอยู่ แต่ว่าตรงหน้าของอิสงีก็ไม่ต่างกัน เพราะว่าคุโซกับโอนาซี่เนี่ยก็ได้ปรากฏมาตรงหน้าของอิสงีพร้อมกับโอนาซี่ที่ได้คิดในใจว่า พวกเรานะจะหยุดหมอนี่ อิสงิโยอิจิ แต่เมื่อสิ้นสุดความคิดนั้นอิสงิที่กำลังวิ่งมาอยู่ๆตัวเขาเนี่ยก็ได้หันหลังให้กับโอนาซี่กำลังรออยู่เลย การปรับตัวในครั้งนี้ พร้อมกับที่อิสงิได้ใช้มือสองมือเขาในการกั้นโอนาซี่กับคุโซ โอนาซี่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้ตกใจ เดี๋ยวนะไอการเคลื่อนที่แบบนั้นมันเหมือนกับตอนที่เราใช้ไหล่ในการพักบอลก่อนหน้าเลยไม่ใช่เหรอส่วนคูโซที่เห็นการเล่นแบบนั้นก็ไม่ต่างกันแต่ว่ามันแตกต่างจากโอนาซี่ตรงที่ลูกบอลที่ได้ส่งมานะเป็นการส่ง backspin เพราะฉะนั้นแล้วความสูงของมันไม่ได้สูงมากไม่ได้เป็นการส่งกลางอากาศแต่เป็นการส่งบอลที่มีความสูงเลียบพื้นเวรเอ้ยไอหมอนี่กะใช้การส่งแบบนี้เพื่อมาดัดแปลงเป็นของตัวเองไอเวรนี่ใช้เทคนิคใหม่ที่โอนาซี่เพิ่งคิดค้นขึ้นมางั้นเหรอทันทีที่ได้เห็นก็ทำการดัดแปลงและนำมาปรับเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองแล้วจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาอิซึงิอิซึงิได้ใช้เท้าซ้ายเขาในการเดาะบอลที่กำลังเลียบพื้นเนี่ยขึ้นมาและตัวเขาก็ได้พูดออกมาชัยชนะในครั้งนี้นะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือชัยชนะที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ต่างหากถึงแม้จะไม่ใช้ไหล่ในการพักบอลแบบสูตรก่อนหน้าที่โอนาซี่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาแต่ว่าฉันก็พนันทุกอย่างไว้กับมันวินาทีเดียวกันที่โอนาซี่ได้มองภาพนั้นตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้เหงื่อตก นี่คือ คนที่จะได้เข้าสู่เส้นทาง ของระดับโลกสิ้นสุดความคิดนั้นอิซึงิที่ได้หมุนตัวกระโดดยิงไปในตอนนี้เนี่ยตัวเขาก็ได้คิดในใจถึงความคิดที่คิดตลอด ความสุขที่ไม่รู้จักความอยากรู้ในตัวของตัวเอง มันกำลัง วิ่งแล่นอยู่ที่สนามขณะเดียวกันกับที่อันลิอิเอลินั้นกำลังมองมาตัวเธอตอนนี้ก็ได้ตกใจรีเวิร์ดลาพิสยิงจากด้านข้างด้วยวอลเล่เหรอแถมยังรักษาตำแหน่งตอนกระโดดและสามารถทำประตูได้พร้อมกับขณะเดียวกันที่อิซึงินั้นก็ได้คิดในใจ การทดสอบตัวเราเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วจากนั้นอิซึงิก็ได้พูดออกมาฟุตบอลของคุณในตอนนี้ไม่เพียงพอกับผมอีกต่อไปแล้วคุณเอโกชินปาจิพร้อมกับลูกบอลที่อิซึงิได้ยิงไปนั้นมันก็ได้เข้าประตูและแล้วเวลาการแข่งก็ได้หมดลงคะแนนจบลงไปที่4-0 U20 World Cup แมตช์แรกในการแข่งญี่ปุ่นเป็นฝ่ายชนะ และแล้วมังงะเรื่องบลูล็อคตอนที่ 325 ก็ได้จบลงไปในที่สุดการแข่งแมตช์แรกก็จบลงไปสักทีนะฮะแม่เรียกได้ว่าเป็นการชนะได้แบบง่ายดายแล้วก็คือมันไม่มีจุดไหนให้มันน่าตื่นเต้นเนาะเพราะว่าการแข่งครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับทางฝั่งไนจีเรียจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นดังนั้นแล้วจึงไม่ได้มีจุดคิดตามหรืออะไรเงี้ยขนาดนั้นเนาะมังงะเลยไม่ค่อยมีจุดพีคเท่าไหร่แต่ที่พีคสุดในการแข่งครั้งนี้ของไนจีเรียนะผมคาดว่าก็น่าจะเป็นในตอนที่อิซึงิสามารถทำประตูสุดท้ายได้นี่แหละประตูที่4เพราะว่าถ้าเกิดอิซึงิไม่สามารถทำประตูได้เนี่ยเท่ากับว่าอิซึงิจะไม่สามารถทำคะแนนในเกมนี้ได้เลยและในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าตัวของอิซึงินั้นเป็นคนโลภมากบวกกับคำพูดของโอนาซี่ที่ได้มองมาหาอิซึงิแล้วก็ได้พูดว่านี่แหละคือเส้นทางสู่ระดับโลกดังนั้นแล้วผมคาดว่าอิซึงิณปัจจุบันนะความสามารถเขาเนี่ยมันถึงแล้วเว้ยแต่ว่าต้องมารอดูว่าในการแข่งแมตช์ต่อไปเนี่ยทางฝั่งญี่ปุ่นนั้นจะได้เจอกับทีมไหนเพราะอย่าได้ลืมว่าการแข่งรอบแรกเนี่ยญี่ปุ่นต้องเจออีก2ทีมดังนั้นแล้วเหลือเพียงแค่ชนะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยญี่ปุ่นก็มีโอกาสในการเข้าแล้วถามว่าถ้าเกิดเจออีก2ทีมเนี่ยสามารถแพ้ได้ไหมก็สามารถแพ้ได้ครั้งหนึ่งนะแต่ไม่ได้แพ้2ครั้งถ้าเกิดคุณแพ้ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าโอ้โห U20 World Cup แม่งโหดจริงอะไรจริงนะฮะแต่ถ้าเกิดจะให้ชนะตลอดจนแบบผ่านรอบแรกมาหรือแบบชิวๆเฉียดๆเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหจริงๆมันก็แลดูไม่ค่อยมีอะไรตึงอะเนาะผมคาดว่าการที่จะให้แพ้สักหนึ่งรอบหรืออะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสมควรอยู่เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันว่าไนจีเรียเนี่ยไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยและคือพอไม่ได้เก่งกาจมันก็เหมือนกับคนอ่านก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเราก็ต้องรอดูว่าคนอื่นนั้นจะคิดแบบเราหรือไม่คนอื่นอาจจะคิดว่าการแข่งญี่ปุ่นกับไนจีเรียเนี่ยคือแม่งสนุกสุดๆแล้วแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมชอบภาคอีกภาคหนึ่งมากกว่านะฮะในตอนท้ายนั่นก็คือ Neo Egoistic ที่ได้มีการแข่งกันเองอันนั้นรู้สึกมันใช้หัวมากกว่าถึงแม้ว่าตอนมันจะเยอะมากก็จริงเตะกัน1คู่ใช้เวลา1ปีอะไรอย่างนั้นนะก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นและอย่างที่เราเห็นกันว่าสมาชิกที่ลงแข่งในครั้งนี้เนี่ยสมาชิกนั้นไม่ได้ลงครบทุกคนนะการเปลี่ยนตัวเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวแค่2ตัวละครเท่านั้นเองนั่นก็คือการเพิ่มคุโรนะรันเซกับไลจิที่เป็นผู้ดูแลกองหลังเข้ามาเพื่อตัวของเอโกนั้นจะได้ปิดจุดบอดไม่ให้ไนจีเรียสามารถทำประตูได้เลยและเป็นการจบคะแนนที่3-0หรือก็คือให้ไนจีเรียนั้นกินไข่ต่อไปนั่นเองแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวละครอีกหลายตัวที่เรายังไม่ได้เห็นและมังงะก็ยังไม่ได้ใช้เห็นถึงนางีว่านางีนั้นผ่านเข้ารอบหรือไม่แต่ผมคาดนะฮะว่าประธานทานุกิอะไรนั่นเนี่ยยังไงเนี่ยตัวของนางีก็ต้องผ่านอยู่แล้วด้วยความสามารถของนางีดังนั้นแล้วหลังจบการแข่งครั้งนี้เนี่ยสามารถตัดไปที่เนื้อหาของนางีได้หรือไม่ผมคิดว่าสามารถทำแบบนั้นได้คนดูจะรู้สึกว่าไม่เบื่อจนเกินไปถ้ายังไงแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และคิดเห็นยังไงบ้างกับการแข่งคู่นี้เจแปนปะทะไนจีเรียบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ